พ่อเจ
อ้าวลูกตักไปเลยลูก
โอเค
ตักกินเยอะๆลูกเอามือจักเลยลูก
จึง โอ
ช้อนตักนะคะนั่นแหละลูกเก่งมาก ตักเข้าปากเลยลูกหวานมากพ่อปอกให้เรียบร้อยลูก ทีละชิ้นนะอ้าม หนึ่งสองอ้าม ฟินเวอร์เลยใช่ไหมลูก อร่อยมาก ผลไม้ที่ป้าไหมโปรดปรานที่สุดนะครับ กี
กีวี
กีวีใครปอกให้คะลูก
พ่อใจ
พ่อใจเหรอ พ่อใจปอกให้เยอะๆหนูต้องกินให้หมดนะลูกนะ
นี่
นี่มีกี่ชิ้นนะลูกเยอะไหม
นี่ไง
นับดูที่ลูกมีเท่าไหร่หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สอง
สี่ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด <laughs> แปดแล้วเก้าแล้วอะไรลูกเก้าแล้วอะไร